สวัสดีค่ะ ทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ เราอยู่กันที่ที่ดินบ้านสวนคลอง 10 กม. 5.5 อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะตุ๊กจะพามาอัปเดตแปลงที่ดินที่เราจัดโปรโมชั่นนะคะ วันนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 6 แปลงสุดท้ายค่ะ แปลงละ 800,000 บาทค่ะ แต่ละแปลงเนื้อที่เท่ากันนะคะ อยู่ที่ 62.5 ตารางวาค่ะ ซึ่งหน้ากว้างแต่ละแปลงเนี่ยอยู่ที่ 12 เมตรค่ะ ลึก 21 เมตรค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านที่พักอาศัยนะคะ หรือจะเป็นบ้านสวนนะคะ แปลงเล็กๆนะคะ หรือจะสร้างทาวน์โฮมหรือบ้านเดี่ยวก็ได้นะคะ ขนาด 62.5 ตารางวาค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ หากต้องการผ่อนนะคะ แปลงนี้ ดาวเพียง 50,000 บาทนะคะ เข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีค่ะ ผ่อนไม่เกิน 3 ปีนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละไม่น้อยกว่า 10,000 บาทขึ้นไปนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาหาตุ๊กได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ แปลงที่เราจัดโปรโมชั่นนะคะ มีแปลง A15 A17 A18 A19 A20 และ A21 นะคะ 6 แปลงเท่านั้นนะคะ แปลงละ 62.5 ตารางวานะคะ จำนวนจำกัดค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้นะคะ รีบติดต่อหาตุ๊กเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ